สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์คิดดังๆในภาษาไทย Daily Vlog อืมช่วงนี้ผมเอ่อเริ่มพูด อะไรนะคำ คำต้น intro เอ่อเร็วกว่าเพราะว่าเพอเพิ่ง เห็นว่าถ้าพูดช้าๆจะ จะมีปัญหากับเอ่อ ความเข้าใจของเอ่อ ซับ ซับออโตมาออโต อัตโนมัติของ YouTube เช่นถ้าพูดคำในก็ในภาษาไทย in Thai เอ่อแต่ว่าถ้าพูดช้าๆในใน เขาเขาจะคิดว่าผมพูด นอหนูสระอายอยักษ์ คิดว่าเป็นสระยาวไม่ใช่สระเอ่อสั้น ไม่รู้จริงๆแล้วนายเป็นสระยาวสระสระสั้น อันนี้ <laughs> ไม่แน่ใจแต่ว่า เอ่อประเด็นคือคือ เอ่อ ความหมายจะ อืมจะแตกต่างกัน คิดว่าเอ่อ เพราะว่านี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากใน การเรียนการพูดภาษาไทยต้องคิดถึงสระ สั้นหรือสระยาว ก็ถ้าพูดช้าๆจะเปลี่ยนสระ เอ่อความยาวของของสระ อืมนี่เป็นสิ่งที่แตกต่างกับอังกฤษ ส่วนใหญ่คิดว่าเราไม่ค่อยมี อะไรแบบนี้ในในภาษาอังกฤษ แล้วก็เคยได้ยินว่าสำหรับคนจีน หรือคนที่พูดภาษาจีน เอ่อมา เอ่อเรียนภาษาไทย นี่เป็นสิ่งที่เขาจะมีปัญหาด้วยเพราะเพราะว่า คิดว่าภาษาจีนไม่มี สระยะกับสระสั้นด้วย ก็จะเป็นสิ่งที่ เอ่อยาก สำหรับเอ่อเขานิดหน่อยด้วย แล้วก็วันนี้ผมทำวิดีโอตอนเช้า เป็นเอ่อ เวลา ปกติจะไม่ไม่ทำวิดีโอตอนเช้า ปกติจะทำตอนบ่ายหรือตอน เย็นหรือ ดึก <laughs> เพิ่งเอ่อเอ่อก่อนก่อนเอ่อเข้านอน แต่วันนี้จะมี วันยุ่งก็ รู้สึกว่าอยากทำตอนเช้าก่อน เสร็จแล้วปุ๊บ แล้วก็ ไม่ต้องคิดถึง <laughs> เอ่อ ตอนเอ่อ กลางวัน แล้วก็พรุ่งนี้ต้องเอ่อตื่นเร็ว กับจะไป ทำกิจกรรมทั้งวัน ก็ไม่ไม่อยาก เข้านอนดึกเพราะว่าต้องทำวิดีโอก่อน จะทำวิดีโอตอนนี้ ก็คิดว่าพอแล้วนะครับ แค่นั้นละ ขอบคุณที่มาดูวิดีโอของผมวันนี้ แล้วก็ผมจะเจอกับคุณในวิดีโอพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณครับ